เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข 52
มาข่าวเรื่องแรกกันก่อนอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงทอดกฐินกันเยอะ
ใช่ค่ะ
หลายคนก็อาจจะมีวัดประจำหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แต่ว่านอกจากเรื่องบุญแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยคู่รักหรือว่าครอบครัวไหนที่เขาไปทำบุญทำกฐินกันบ้าง ล่าสุดเป็นคู่นี้นะคะ ตั้งแต่แต่งงานเนี่ยรูปคู่น้อยมากๆ
ค่ะ
แต่พอไปทำบุญด้วยกันค่ะ ก็มีรูปคู่มาฝากแฟนคลับหน่อยนะคะ คุณนุ่นวรนุชกับคุณต๊อดปิติพิรมภักดีนี่แหละ นี่เขาไปทำบุญกันนะคะภาพนี้แบบอิ่มบุญมากดูแบบ
อื ม ใช่ค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ดูแบบอิ่มเอิบหน้าผ่องใสมากนะคะ ก็เป็นภาพคู่ที่เขาควงแขนกันไปที่วัดสแกเนาะคุณนุ่นเขาก็โพสต์พร้อมกับแคปชั่นนะคะ
ค่ะ
บอกว่ากฐินณวัดสแกร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
อืม
รวมถึงคุณต๊อดปิติก็มีการโพสต์รูปเหมือนกันนะคะ ก็มีแคปชั่นด้วยเหมือนกันว่าเกี่ยวกับเรื่องการร่วมอนุโมทนาบุญนี่แหละ บอกว่าณวัดสแกอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ
ยอดกฐินรวม 3,887,290 บาท
โอ้
ผมตั้งใจจะทอดกฐินที่วัดสแกจากสถานการณ์โควิดนะ
ค่ะ
เลยทำให้ผมเนี่ยต้องรอร่วม 3 ปี
อื
โอ้ก็จริงนะ
ม
เพราะว่ากฐินก็เหมือนเป็นการรวมคนเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
2 ปีที่ผ่านมาหลาย ๆ คนก็อาจจะเป็นกฐินออนไลน์หรือเปล่านะช่วงนี้ก็ไปกันได้หน่อยนะคะ
ใช่ ค่ะ
50-100 คนก็ยังพอไหวอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้สำเร็จ และจะทำต่อไปตลอดครับ ขอบคุณครับนี่เป็นไง
อื
หลายคนก็สาธุเราสองคนก็
ม อาสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะ
สาธุด้วยอนุโมทนานะคะก็มีหลายคู่เหมือนกันที่ควงคู่กันไปใช่ไหมไม่ใช่มีเฉพาะคู่นี้
โอ้โห ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ